นี่ครับโอ้โหลงเลยครับเรียบร้อยครับพับเพียบเรียบร้อยเลยครับสวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้ครับจะพาไปชมไฟการชกของก้องสยามต่อพิทักษ์ชัยที่โคจรมาเจอกับแชมป์กระทิงแดงของเขมรนั่นก็คือเยนดีน่า ติดตามรับชมครับไฟนี้บอกเลยครับว่าทารุณกว่าอาวุธของมวยไทยก็คงจะต้องเป็นกรรมการของเขมรนี่แหละครับ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนปี สองพันสิบเจ็ด หรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเราครับนั่นก็คือก้องสยามต่อพิทักษ์ชัยเจอกับเยนดีน่านักมวยชาวกัมพูชาเจ้าบ้านวันนี้ชกในพิกัด หกสิบเอ็ด กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกครับ นี่ครับนักชกไทยก็ ก้องสยามต่อพิทักษ์ชัยน้ำเงินนะ ยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ ไปในตอนนั้นนี่มีดีกรีเป็นเจ้าของแชมป์ของสภามวยไทยโลกครับ เยนดีน่านักชกกัมพูชามุมแดงครับ ยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับส่วนสูง แชมป์กระทิงแดงเขมรนะครับ ยกข้อหาครับนักชกไทย ปกติต่อยอยู่ในเมืองไทยนี่ครับแกก็มวยเข่าแล้วนะ จังหวะนี้ครับสับขาไปหนึ่งที รายการนี้มีขึ้นเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะครับแม้ปัจจุบันต้องบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายครับว่า ทางด้านก้องสยามนี่ได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคมะเร็งนะครับ เสียชีวิตไปเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วนะครับ เป็นลูกชายของพี่เตี้ยร้อยเอ็ด นะคนคุ้นเคยกันพี่เตี้ยร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นเซียนมวยด้วยเป็นนักวิจารณ์ด้วยนะฮะพี่เตี้ย โอ้โหตัวเตะดอกนี้ครับแม่สะดุ้งสะดุ้ง แม่ทีเดียวนี่มันสะดุ้งเลยครับโอ้โหชักชัก แม่ชักจะไม่ค่อยดีครับยางเขมร ยางเขมรชักมีปัญหาแล้วครับขยับเน้นไปที่จุดเดิมครับเจาะยางครับ แม่มายกล่างนี่แกสับขามีสะดุ้งเลยครับไม่รู้ว่า ระยะยาวครับเยนดีน่านี่จะเป็นยังไงครับ เป็นฝ่ายเดินครับค่อยๆขยับขยโยกเข้าไปครับกดดันไปเรื่อยๆกระชับพื้นที่ไปเรื่อยครับสำหรับก้องสยามครับ แม่คืนด้วยแข้งเงินครับดึงหลบสบายๆขยับไปครับ แม่คงจะเน้นเน้นที่บริเวณช่วงล่างแหละครับดูท่าทางแล้วเยนดีน่านี่แม่โดนแล้วมันสะดุ้งนะฮะอ่าอ่ะยกที่สอง เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับนักชกไทยก้องสยามครับปกติต่อยมวยไทยต่อยที่เมืองไทยก็มวยเข่าอยู่แล้ว เดินเข้าหาครับ หาจังหวะออกอาวุธอยู่ครับ ยกไปแม่หลังหลังเริ่มติดเชือกครับติดเชือกแล้วยังไงต่อจิ้มไปหนึ่งหมัดพยายามจะคืนด้วยแข้งขวาครับเยนดีน่า โยก หาช่องหารูเข้าทำนะครับเขี่ยไปก่อนหนึ่งที พยายามถีบครับไม่ทางด้านของก้องสยามนี่ถึงเนื้อถึงตัวครับ แหมเมื่อยกแรกนี่โดนเตะจ่อยอ้าวมีสะดุ้งโอ้จะต้องเกี่ยวเชือกครับแม่ต้องหาเชือกเป็นที่พักพิงครับ คืนด้วยแข้งขวาครับเยนดีน่าครับ แต่แข้งขวาก็นี่ที่ใช้เตะสักครู่นี่ก็นี่ครับโดนแล้วสะดุ้งโดนแล้วมีอาการครับ โยกไปขยับไปในชกไทยหาจังหวะอยู่หาจังหวะอยู่แย่ไปครับ กระแทกหมัดแย่ไป ก็ยังไม่มีช่องมีจังหวะทำครับ เดนดีน่าก็ฉีกตัวหนีมาครับอ่าจับในข้าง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 ในว่าไงต่อ เหน็บไปหนึ่งครับเหน็บเข่าไปเบาๆเอ้าโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเมื่อสักครู่ครับก็ใช้ส้นครับส้นต่อบริเวณปีน่องของนักมวยกัมพูชานะครับโอ้โหเทคนิคเหลือร้ายจริงๆครับ โอ้โหใช้ส้นตอกเอานะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้เป็นการใช้เข่าแทงนะ พยายามหาเหลี่ยมวงในครับ แหมมันตีกันไม่ได้กรรมการก็ก็แยกนะครับอ่ะลุยกันใหม่ครับ ฝ่ายกดดันไปครับถีบ ถีบสร้างระยะวัดระยะอยู่ครับ กดดันไปเลยครับโอ้โหดีน่าเนี่ยโอ้ยโดนโดนโดนแล้วมันสะดุ้งเลยอะโดนแล้วมันชักไม่ค่อยดีนะเยนดีน่าครับ แม่ ขึ้นบนลงล่างโอ้ยขาพับขาพับขาชักพับ โอ้ขาชักไม่ดีครับ แม่นี่ครับโอ้ยโอ้ยตามทรงเลยครับเตะล่างต่อยบนครับแม่เยนดีน่านี่นี่โอ้โห แม่ดูทรงแล้วอนาคตชักไม่ค่อยดีครับ ดูครับนะครับแกพยายามจะสาวบนครับต่อยบนขวางขวาง นี่ครับดูขวาง ขวางแล้วจะหาเหลี่ยมแทงครับยังไม่มีเหลี่ยมแทงครับ มันจะจะปวด จะเจาะไปที่บริเวณขาเนี่ยแหละครับโอ้โหเน้นไปที่บริเวณ เรียกว่าต้นขาครับ เดินไปครับ นักชกไทยนี่ครับโอ้โหลงเลยครับเรียบร้อยครับพับเพียบเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ค่อยๆลุกครับโดนมาแล้วครับหนึ่งนับครับเยนดีน่าครับ แม่หน้านิ่งๆแต่ในใจนี่น่าจะวิตกพอสมควรเลยครับ นี่ครับมารอครับรอเสิร์ฟเลยครับทางด้านของก้องสยามครับรอเสิร์ฟอย่างต่อเนื่อง เดินครับ โอ้โหเดินเป็นเดินกดดันเลยสับขาไปหนึ่งทีพยายามจะคืนด้วยแข้งขวาครับเยนดีน่า อุ้ยมีอัปเปอร์คัตแล้วก็สับขาครับ โอ้สับขาแล้วโอ้จับไม่เคยโอ้หมดยกพอดีครับโอ้โหคุณพระระฆังช่วยใช้คำนี้ได้เลยครับนี่ครับจังหวะลูกที่ได้นับครับโอ้โหนี่แกพับเพียบเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ปักเข้าให้เนี่ยโอ้โหนี่ครับดูลงโอ้โหหนักหนักหนักนะ เออเป็นหมู่เป็นสมัยก่อนนี่เรียกว่าขี้แบบ ถ้าขี้แบบนั่งยองๆไม่ได้อะ ถ้านั่งยองๆต้องมีเชือกโหนน่ะโอ้โห อ่านี่ครับโอ้ยเบรกความมันด้วยภาพนี้หน่อยครับใช้ได้ไหมครับใช้ได้ไม่ได้นี่ พิมพ์เข้ามาหน่อยนะฮะว่าใช้ได้ไม่ได้ สำหรับสาวถือป้ายลิงเกอร์ครับอ่ะเข้าสู่เกมการชกกันต่อครับ ขยับเข้าหาครับนี่ครับเน้นเน้นไปที่ยางเน้นไปที่ขาขวาครับ นี่ครับโอ้ซ้ายซ้ายด้วยครับแม่ทั้งซ้ายทั้งขวานี่กะกะจะหักทั้งสองข้างเลยเนี่ยจิ้มลำตัวครับโอ้โหจังหวะนี้ครับทีไป ยังเดินกดดันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับก้องสยามครับโอ้ย นักชกกัมพูชาดีน่านี่แหมมันมันโดนกดดันโอ้ยสับอีกทีครับโอ้สับทีไรเตะทีไรก็มีสะดุ้งทุกทีครับพยายามจะสวนด้วยหมัดครับยิงรบกวนตลอดครับอ๋อโอ้ยขับพักเอาเรียบร้อยครับโอ้โหอีกนับมาทันควันครับ โอ้โหแผลเดิมข้างเดิมครับ ข้างขวาครับ โอ้ยเยนดีน่านี่ แม่คิดหนักเหมือนกันครับคิดหนักเหมือนกันครับ อ่ะ มันต้องสู้ครับชกต่อหน้าประชาชนชาวกัมพูชาครับ นี่ครับพยายามจะสวนด้วยหมัดครับ พอได้จังหวะปุ๊บนี่นี่ฮะ ขยับ ขยับแล้วนี่กระสับเลยครับปากเข้าให้ครับ ไอ้ทีแรกก็ไม่เท่าไหร่เหมือนเสียหลักแล้วทีที่สองนี่มันโดนเลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับนักที่สองก็ตามมาติดๆครับ ยังเดินกดดันอยู่ครับโอ้ยค่อยๆนวดครับแกนี่อำมหิตจริงๆครับก้องสยามค่อยๆนวด ใจเย็นมากครับค่อยๆนวดโอ้ยซ้ายก็ได้ขวาก็โดนครับอ่าอ่าชักเป๋ชักเป๋ชักเป๋ต่อยบนเตะล่างครับอ่าอีกนับมาทันทีครับ โอ้โหก้องสยามงงนะครับโอ้โหโดนหนักขนาดนี้ยังไม่ยังไม่จับอีกครับ โอ้โห หัวจิตหัวใจกรรมการกัมพูชานี่มันโอ้โห มันเหี้ยมหาญจริงๆครับโอ้โหไม่สงสาร เรียกว่าเพื่อนร่วมชาติเลยครับอ่ะอีกนับหนึ่งน่าจะจบด้วยดีนะครับ ต่อยบนเตะขาเตะขาเตะไปเรื่อยๆครับอันเรียบร้อยครับต้องจับแล้วครับ โอ้โห ไม่ปล่อยให้เจ็บอีกเป็นนาทีเหมือนกันครับ แม่โอ้โหนี่ครับนั่งนั่งแบบหมดสภาพเลยครับ อ่ะเรียบร้อยครับนักชกไทยของเราครับนั่นก็คือก้องสยามต่อพิทักษ์ชัยครับเรียกว่าโอ้โหอำมหิตจริงๆครับ ไปจนกระทั่งเยนดีน่านี่แกแทบจะเดินไม่ได้เลยครับโดนไปทั้งหมดนี่รวมแล้วสี่นับครับเรียกว่าอิ่มแป้ไปเลยทีเดียวแต่ที่อำมหิต จัดๆเลยนะครับน่าจะเป็นกรรมการบนเวทีครับโอ้โหทนให้ทางด้านของเยนดีน่านี่โดนทารุณกรรมอยู่ได้ สุดท้ายครับก้องสยามต่อพิทักษ์ชัยครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกเยนดีน่านักชกกัมพูชาไปในยกที่สามนี่เองครับ รับชมจบไปเรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ